สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Matza kl มาทดลองยุง ยากันยุง ไม่มียุงเลยนะ ได้ผล วิธีไล่ยุง เอามาดู อาหารสุขภาพพอดีกินอิ่ม นี่ ชุด ชุดเซ็ต กำลังดี วันนี้วันพฤหัสที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วจะเป็นวันลอยกระทง อันนี้ เตรียมท้อง เบาๆ ชุดเซ็ต ชุดเซ็ตนี่ เปรี้ยวปากเลยไหม น้ำพริกทำเมื่อวาน ใส่ตู้เย็นไว้ ไข่หนึ่งลูก ผักหนึ่งหน่อย นี่ กับ น้ำอัญชันสีขาว ใส่ใบเตยด้วย อัญชันดอกสีขาว ปะ เราไปดูอัญชันกันดีกว่า เข้าสวน ไป ดูทุเรียนนี่ สองต้น นี่ ตัดยอดด้วยให้ต้นมันแข็งแรง มา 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 ไป ดูอะไรก่อนดี นี่เลยดอกอัญชันสีขาว ขณะนี้เป็นเวลา เก้านาฬิกา ยี่สิบนาที ของวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เก็บกันเลย ว้าว สามนาที กับ Matza kl นกแก้วตัว love love ขอบคุณลมหายใจ ตะวัน ตะวัน เรื่องกล้วยกล้วยของกล้วยกล้วย งาน เดี๋ยวไปใส่เสื้อก่อน ไปใส่เสื้อแขนยาวก่อน มาเด็ด เราจะ เดี๋ยวเราจะตัดเธอแล้วนะจ๊ะเธอจ๋า แต่ก็ยังมีเหลี่ยมอยู่นะ แต่ถ้าไม่ตัดนี่ อยู่ตรงไหนกันก่อน